ปารีณาโพสต์จวกทักษิณใช้นาฬิกาหรู หนึ่งร้อยสิบสาม ล้าน อ้าง เงินเขานะ ภาษีเขานะ นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เป็นรูปนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ขณะพนมมือไหว้ และสวมนาฬิกาที่ข้อมือซ้าย ซึ่งสสรายนี้อ้างว่า นาฬิกาดังกล่าว มีมูลค่า หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท ซึ่งมีการเขียนคำบรรยายโพสต์ดังกล่าวว่า แฮชแท็ก เงินเขานะ แฮชแท็ก ภาษีเขานะ ลุงแม้วเอาไปแล้ว อย่าใช้ฟุ่มเฟือยสิคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นางสาวปารีณาเคยโพสต์วิจารณ์นายทักษิณมาแล้ว อย่างเช่น ขณะเกิดเหตุวางระเบิดทั่วกรุงเทพมหานคร เมื่อต้นเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว สสรายนี้ได้โพสต์ว่านายทักษิณอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าว ทั้งยังกล่าวว่าอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นคนไม่ดีอีกด้วย ทั้งนี้นางสาวปารีณาเป็นตัวแทนของราษฎรอำเภอจอมบึง และอำเภอโพธาราม ในจังหวัดราชบุรี ซึ่งชนะมาด้วยคะแนน สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยเก้า คะแนน ก่อนหน้านั้นเธอมีกลยุทธ์ในการขอเสียงประชาชนที่หลากหลาย หนึ่งในนั้นคือการขี่จักรยานบุกไปตามบ้านของชาวบ้าน